สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคีตกวีของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรกันนะครับ ชีวประวัติทางด้านดนตรีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ท่านทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยที่ทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านดนตรีเป็นที่ประจักษ์ในประเทศและระดับนานาชาติ ทรงเริ่มสนพระราชหฤทัยในดนตรีตั้งแต่พระเยาว์วัย ขณะทรงศึกษาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยทรงศึกษาด้วยพระองค์เองควบคู่กับการฝึกฝนอย่างจริงจัง พระองค์ทรงสามารถเล่นเครื่องดนตรีได้หลายชนิด เช่น แซกโซโฟน คลาริเน็ต ทรัมเป็ต และเปียโน โดยเครื่องดนตรีที่ทรงโปรดและทรงเชี่ยวชาญเป็นพิเศษคือ แซกโซโฟน แนวดนตรีที่ทรงสนพระราชหฤทัยมากคือ ดนตรีแจ๊ส โดยเฉพาะแนวดิซี่แลนด์และสวิง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถในการด้นสดและการประสานเสียง รัชกาลที่ เก้า ทรงพระราชนิพนธ์เพลงไว้มากกว่า สี่สิบ บทเพลง พระราชนิพนธ์ส่วนใหญ่มีทำนองไพเราะ ฟังง่าย และมีเนื้อหาที่สะท้อนถึงความสงบ ความรัก ความหวัง และกำลังใจให้แก่ประชาชน ตัวอย่างเพลงที่เป็นที่รู้จักอย่างเผยแพร่ได้แก่ แสงเทียน ยามเย็น ใกล้รุ่ง สายฝน ความฝันอันสูงสุด และพระราชาในนิทาน นอกจากการทรงพระราชนิพนธ์เพลงแล้ว พระองค์ยังทรงดนตรีร่วมกับวงดนตรีของนิสิต นักศึกษา และเคยทรงร่วมบรรเลงกับนักดนตรีแจ๊สระดับโลกหลายคน ทำให้ดนตรีของพระองค์ได้รับการยอมรับในวงการดนตรีสากลอย่างกว้างขวาง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงใช้ดนตรีเป็นเครื่องมือในการสร้างความสุข ความผ่อนคลาย และความสามัคคีให้แก่คนไทย ดนตรีจึงมิได้เป็นเพียงงานอดิเรก แต่เป็นสื่อสำคัญที่พระองค์ทรงใช้เชื่อมโยงหัวใจกับประชาชน และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติไทยสืบไป ตัวอย่างเพลงพระราชนิพนธ์ที่ได้รับความนิยมของในหลวงรัชกาลที่ เก้า จะมีเป็นเพลงแสงเทียน เพลงแรกที่ทรงพระราชนิพนธ์ให้ข้อคิดเรื่องความไม่เที่ยงของชีวิต ยามเย็น บรรยากาศสงบผ่อนคลายฟังสบายเป็นที่รู้จักมาก ใกล้รุ่งสื่อถึงความหวังและการเริ่มต้นใหม่ได้รับความนิยมสูง สายฝนเปรียบสายฝนเป็นกำลังใจและความสดชื่น ความฝันอันสูงสุด ให้แรงบันดาลใจให้ความเพียรและอุดมคติ พระราชาในนิทานสะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณและการเสียสละเพื่อประชาชน ชะตาชีวิต เพลงจังหวะหวอด ใช้ข้อคิดเกี่ยวกับชีวิต พรปีใหม่ นิยมบรรเลงและร้องในช่วงเทศกาลปีใหม่ วันนี้เราก็จะมีเพลงพระราชนิพนธ์ยกตัวอย่างมาสามบทเพลง น่าจะเป็นเพลงที่ทุกคนคุ้นหูคุ้นชินกันนะครับ หนึ่ง เพลงยามเย็น
Ba-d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 a, ba-da-ba, ba-da-ba, ba-da-da.
แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลับเมเมฆาทอแสงเรืองอรามช่องงามตา ในนภาสลับอัมพร
สอง เพลงใกล้รุ่ง
มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดชนลิ้มชมบัวบาน ยินเสียงบรรเลง ดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบสานจับใจ
สาม เพลงพรปีใหม่
บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ